สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำร้านกาแฟร้านหนึ่ง อยู่ในใจกลางเมืองระยอง ตั้งอยู่ที่ว่ากันว่าอยู่เขตอำเภอเมืองเลยนั่นแหละ แต่ว่า โซนตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแบบ เหมือนว่าเป็นธรรมชาติอยู่ ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนเกาะนะครับ ถ้าเข้าไปเนี่ยโอ้จะแบบว่า ตะลึงตึงชึ่งเลยตรงนี้นะครับ ร้านกาแฟเนี่ยชื่อร้านติดคลองคาเฟ่ ซึ่งเข้าไปในช่วงเนี้ยจะมีทุเรียนนะทุเรียนจากสวนของ พี่ต้นเนี่ยที่ขายอยู่ที่นั่นด้วยสวนของเขาอยู่ที่เขาชะเมา เมื่อเช้าผมลองไปกินมาแล้วลองไปทานมาอร่อยมากแต่ว่าเนื้อเนี่ย ไม่เละนะเนื้อเขาอ่ะ จะเป็นแบบเนื้อแบบ เป็น แบบ มาสตาร์ดเลยว่างั้นอ่ะมันอร่อยมันไม่เละแล้วมันกำลังหามๆอ่ะหวานหวาน กำลังพอดีอ่ะ แบบนั้นเลยมันกำลังพอดีจริงๆไปช่วงเนี้ยนะ ยังมีอยู่แต่ว่าถ้าหลังจากนี้อีกหน่อยนะอาจจะหมดก็ได้นะเพราะว่าทุเรียนของเขาเนี่ย ปลูกไม่เยอะแล้วเป็นทุเรียนแบบต้นเก่าอ่ะเปลือกมันจะบางมากเปลือกมันบางอ่ะแล้วเม็ดมันรีบๆอ่ะ ต้องรีบไปชิมแล้วแหละตอนเนี้ยร้านเขาอยู่ที่ ซอยบางจาก19นะถ้าใครไม่เคยไปอ่ะไปทาง เคยเที่ยวมโนราไหม เคยเที่ยวมโนราไหมถ้าไม่เคยก็น่าจะไปถูกแหละแล้วเที่ยวดีไลท์บ้างอ่ะแถวดีไลท์ก็ตรงดีไลท์ใช่ไหมดีไลท์ เราไปทาง มาทางโรงแรม ระยองออคิดไหมผมเป็นคนโบราณไหมตรงนั้นน่ะเขาเรียกระยองออคิดไหมเขาเรียกระยองออคิดไหมเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนี่ใช่ป่ะโรงแรม อะไรคลาสสิกสักอย่างอ่ะคามิโอหรืออะไรผมเรียกถูกไหมคลาสสิกใช่ป่ะ น่ะ พอลงสายสี่แยกใช่ป่ะตรงคามิโออ่ะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย เลยมโนราไปหน่อยอย่าเพิ่งเลี้ยวที่มโนรานะ ตรงมโนราไม่ใช่นะถ้าเลี้ยวมโนราเนี่ย ไปผิดแล้ว ต้องเลยอีกหน่อยจะเจอสามแยกนะสามแยกอยู่ตรงดีไลท์อ่ะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขวาวิ่งไปจะเลยโรงเรียนระยองวิทย์วัดโขดใช่ไหมอยู่ขวามือเลยไปข้ามสะพานไป ข้ามสะพานไปจะเจอสามแยก สามแยกไปจะเจอป้ายใหญ่ๆเลยเขียนว่าติดคลองคาเฟ่แล้วเขาจะมีลูกศรชี้ไปทางขวามือนะเลี้ยวไปทางนั้นแหละถึงสามแยกปุ๊บ เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาขี่ไปสุดซอยเลยเขาจะมีป้ายบอกตลอดทางอาจจะเปลี่ยวหน่อย สำหรับท่านที่เพื่อนๆที่ไม่เคยไปในครั้งแรกเนี่ยก็คือ ตรงนั้นคือจะเปลี่ยวนิดนึงแต่ว่าถ้าขี่ไปบ่อยแล้วเนี่ยโอ้ธรรมชาติสวยงามสวยงาม เข้าไปข้างในก็จะเป็นมีบ่อกุ้งด้วย เขาเลี้ยงกุ้งด้วยอยู่ซ้ายมือแต่โค้งจะเยอะหน่อยนะสำหรับคนที่ชอบเล่นโค้งแต่จะขี่เร็วนะชนเสาไฟนะตกคลองนะ เข้าไปเรื่อยๆนะขี่เข้าไปสุดซอยก็จะเจอป้ายบอกตลอดแล้วก็จะ เจอร้านนะติดคลองคาเฟ่นะ อยู่ที่สุดซอยเลยเข้าไปสุดจะเห็นบ้านไม้ทรงไทยสวยๆนะถ้าเห็นบ้านไม้สุดซอยแสดงว่า เข้าไปถูกทางแหละนะตรงนั้นก็คือร้านติดคลองคาเฟ่ก็จะมีเมนูเด็ดๆหลายอย่างนะที่เป็น signature อาจจะมีผัดไทยแบบผัดไทยระยองโบราณเนาะแล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านต่างๆนะไม่ใช่พวกเห็ดพวกลาพวกอะไรพวกนี้นะที่ขึ้นตามพื้นบ้านนะคืออาหารพื้นบ้านระยองนะระยองนะครับแล้วก็จะมี กาแฟด้วยกาแฟชาเขียวเนี่ยใช้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะชาเขียวของเขาเนี่ย ใครไปทานชาเขียว แล้วจะติดใจที่ร้านนี้ที่ร้านติดคลองคาเฟ่นะเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่ไปแล้วต้องทานต้องดื่มให้ได้เลยอันเนี้ย ดื่มไม่เสีย drink นะที่เนี้ยก็เสียแต่ค่าแก้วกับค่าน้ำ50 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องสั่งเลยอเมริกาโน่มะพร้าวอร่อยมากอีกอย่างหนึ่งมะพร้าวนมสดนะครับ อร่อยสุดๆนะครับยังไงต้องลองเข้าไปนะครับ ที่นั่งเขาจะเป็นแบบซุ้มมีอยู่ 3-4 ซุ้มอีกหน่อยเขาจะปรับปรุงมีท่าเรือด้วย ท่าเรือยื่นออกไปนะเป็นมุมแบบถ่ายภาพ สวยงามนะครับตรงนั้นเขาจะปลูกผักบุ้งด้วยปลูกผักบุ้งไว้ขายด้วยจะมีชาวบ้านนะมาเก็บผักบุ้งวันดีคืนดีจะมีคนพายเรือ ตกปลา แวะมากินกาแฟ นะเป็นบรรยากาศอีกอย่างนึงเราสามารถเก็บภาพตรงนั้นได้เพราะว่า รอบๆตรงนั้นน่ะนะครับจะเป็นเหมือนเกาะแล้วก็จะมีน้ำล้อมรอบเลยบรรยากาศดีมากเลยตรงนั้นน่ะ แต่ร้านไม่มีแอร์นะต้องไปดูอากาศเย็นอยู่ถ้าไปช่วงที่ หลังฝนตกใหม่ๆหรือว่าฝนตกหรือว่าฝนกำลังจะตกเนี่ยบรรยากาศดีมากเย็นสบาย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านติดคลองคาเฟ่ครับอยู่ในซอยบางจาก19นะครับอย่าลืมแวะไป กันนะครับ เด็ดจริงๆนะครับธรรมชาติ ใจกลางเมืองระยองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านติดคลองคาเฟ่ สวัสดีครับ